สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีครับ เช้าวันที่ 31 ธันวาเนาะทุกคน ก่อนปีใหม่ หลังสิ้นปีครับ บรรยากาศทุ่งนา <laughs> ตอนประมาณ6โมงกว่าๆประมาณนี้ครับ นี่นะครับทุกคนเมื่อคืนนอนเต็นท์ อยู่ นู่นครับข้างหน้านะกลางเต็นท์อยู่นะ บรรยากาศ ก็ดีครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ประมาณ 17 องศาประมาณนั้นแหละ ว่าจะมาใส่ ปุ๋ย ต้นไม้นะทุกคน บรรยากาศเหมือนเดิม มาสวนเหมือนเดิม นี่นะครับ อินทผลัม มาดูแล้วว่ามันมีไหมจัน แทงจันหรือยังนะทุกคน แต่น่าจะยัง แต่ลักษณะมันเหมือนกับมันยืดเนาะ ทุกคนว่าไหมครับ ผมดูใน YouTube นี่แหละเขาบอกว่า ถ้าลำต้นมันเหมือนจะยืดๆเนี่ยมันน่าจะแทงจันอะ แต่ช่วงนี้มันยังไม่ถึง เดือนมันเนาะ มันน่าจะแทงจันประมาณเดือนกุมภาประมาณนั้นครับกุมภามีนานี่แหละ น่าจะไม่เกินมีนาเนี่ยตัวนี้ก็ยืดเหมือนกันนะครับทุกคนจะมี2ต้นเนาะอีก6ต้นยังไม่ได้เอามาลงครับ ลอง อันนี้ดูก่อนแล้วก็ อีก6ต้นนี่รอประมาณจะหน้าฝนถึงจะปลูกนะครับเนาะ เพราะว่า อันนี้เราเปิดวิธีใช้ น้ำก็คือเปิดน้ำเอาเนาะ นี่นะครับ ทุกคนว่ามัน น่าจะแทงจัดหรือยังครับมันใกล้ยัง <laughs> แต่ผมก็ดูอยู่นะ มันก็ยังไม่มีเท่าไหร่เนาะ หาบ็อกซี่ไม่เจอครับว่าจะเอาไอ้เนี่ยมาฉีดเนาะทุกคนมาพ่น ไล่แมลงหน่อยยาสีฟัน ไอ้เนี่ย ลำไย แทงยอดแตกยอดขึ้นมาใหม่แล้วทุกคน มันต้องใช้นะฉีด เงาะก็ดูเขียว ดีอยู่นะครับเนี่ย ถึงจะแมลงกินหน่อยก็ยังดีอยู่ ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ก็ แตกยอดขึ้นมาใหม่ ก็พอใช้ <laughs> ได้เนาะ น้ำเมื่อวานมาดูน้ำเนาะเปิดน้ำ น้ำมันไหลไม่เท่ากันนะครับ มาดู นี่ต้นเนี้ย น้ำไม่ค่อยได้ไม่รู้แต่ มันไม่ค่อยสวยทุกคนดูใบมัน ทุกคนว่าไหมแต่ต้นเนี้ยน้ำได้น้ำดี ละมุดละมุดละมุด นี่ครับ หน้าเป็นสวนยางเนาะ เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยก่อน เอาบรรยากาศทุ่งนา ตอนเช้าๆมา ฝากทุกคนเนาะ <laughs> หน้าไม่ล้างเลยทุกคนเอ้ย ตื่นนอนมา เสียงก็แปลกๆงอ รั้วน้ำ รั้วล้มหมด ว่าจะเอา อยากได้รั้วแบบนี้นะครับรั้วคาวบอยเนาะ รั้วคาวบอยมา ลง แล้วก็ฝั่งทางนี้ไม่สวยเพราะว่ามันไม่โดนแดดตอนเช้าด้วยเนาะมันจะมีพวก ต้นยางมันบังครับ ก็เลย ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ พวกที่โตๆก็จะเป็น ที่เห็นอยู่จะมีมะยงชิดพวกนี้ครับที่ เหมือนจะขึ้น แต่ก็ ถ้าไหนไม่ขึ้นก็เตรียมแล้วครับพวกจะมีอะโวคาโดก็มีนะ อะโวคาโดแล้วก็ เกาลัก พาเดิน เลาะเล่นหน่อยสวนยาง ตอนเช้าๆ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ปีเก่าผ่านพ้นไปนะปีใหม่มาอีกแล้ว แป๊บๆปีหนึ่งปีหนึ่งนะครับ ด้านข้างนี้ก็ปลูกมันนะครับแต่มันไม่สวยเนาะ ฝั่งนี้ปลูกมัน หาฟ็อกซี่ไม่เจอ ไม่รู้อยู่ไหน ว่าจะไปฉีด ใบไอ้เนี่ยเนาะ ต้นไม้ที่ปลูกไว้นะมันแตกยอดขึ้นมาเนาะ ไปฉีดเดี๋ยวแมลงเอาไปกินหมดครับ หาไม่เจอ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ บรรยากาศก็ดี อันนี้ก็ยาง ต้นยาง เดี๋ยวนี้ภาคอีสานเขา เคยมีที่เขานิยมปลูกยางครับ เมื่อคืนนอนนะทุกคน ได้ยินเสียงเพลงทั้งคืนเลยจนตอนนี้ครับยังได้ยินเลยยังไม่ปิดเลย เปิดได้ทั้งคืนเลยครับ ยันสว่างเลย พาเดินเลาะเล่นนะครับ ข้างหน้านู้นจะเป็นชลประทานนะครับ ไม่มีมอไซค์ครับไม่ได้มอไซค์มา ไม่ได้เลยไม่ได้ครับดูตอนเช้าๆเนาะบรรยากาศดีนะครับตอนเช้า ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งฝั่งด้านโน้นก็จะเป็นฝั่งจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมก็จะอยู่ติดชายแดน สุรินทร์กับศรีสะเกษนะ อาจจะเลาะเล่นไปเรื่อย อันนี้ต้นสาบเสือใช่ไหมฮะ สาบเสือ พาเดินมาเลาะสวนยางหน่อย โอ้โห รังอะไรรังตอ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงนะทุกคน เพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลานะครับผม ก็อาศัยอยู่กรุงเทพเนาะ ทำงานไปด้วย <coughs> ถ้าว่างก็ออกไปถ่ายคลิปมั่งนี้นะครับ ก็เลย ช่วงนี้ก็ ทำงานเร่งงานอยู่ครับ ไม่ค่อย ได้ออกไป สวนเท่าไหร่ ไม่รู้กี่มีดแล้วครับวันนี้ยาง นี่เปิดหน้าใหม่ครับ เปิดหน้าใหม่ หน้าแรกขึ้นมาเต็มหมดละ นี่นะครับทุกคน ข้างหน้าก็สวนยางสวนยางหมดเลย ตรงนี้ก็เริ่มปลูกยางใหม่อีกแล้ว พาทุกคนมาเก็บบรรยากาศ ตอนเช้าๆของ วันสิ้นปีนะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละครับ บรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ ตาก็ไปนู่นแล้วไปดูสวนยางปลูกใหม่ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ